คราวนี้เรามารู้จักตัว Split Screen กันดีกว่านะครับ Split Screen เนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆนะครับในมือถือนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราจะใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย Split Screen เนี่ยที่เราจะใช้กันเนี่ยจะมีในโปรแกรม Premiere Pro แล้วก็โปรแกรม After Effects นะครับ ซึ่งสองโปรแกรมเนี่ยทำงาน นะครับใช้งานยากนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ถนัดนะครับ แต่โปรแกรม Filmora เนี่ยสามารถใช้งาน Split Screen ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ วิธีการทำทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ภาพจะมาแบบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เลยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยเราลาก Split Screen ลงมาที่ตัวไทม์ไลน์งานก่อนนะครับ ข้างล่างนะครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเอามาไว้ข้างล่างแล้วเนี่ย กดคลิกไปที่ Split Screen นะครับ มันก็จะโผล่ media ขึ้นมา หรือว่าวิดีโอนะครับเนี่ย media ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเอา media เนี่ย ลากมาวางไว้ที่ช่อง ที่เราต้องการครับ เช่นช่องหนึ่ง ช่องสอง แบบนี้ครับ เวลามันเล่นนะครับ ของตัว Split Screen ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลูกเล่นเท่ๆนะครับ ที่เราเอาไปใช้งานตัดต่อวิดีโอได้ดีเลยนะครับ